แต่จริงๆแล้วมันคืออยู่ที่การฝึกวินัยหรือว่าแนวคิดมากกว่าฉะนั้นองค์ประกอบถ้าเกิดมันแพงก็อาจจะไม่จำเป็นนะผมว่าเอาไปทำอะไรที่มีประโยชน์หรือเปล่า
และโดยส่วนใหญ่ นักเรียนก็มีชุด ลูกเสือกัน เกือบทุกคนนะแต่มีไม่กี่คนเท่านั้นแต่เอาประเด็นไม่กี่คนมาเป็นประเด็นในเชิงการต่อต้านให้เลิกซะให้ทำได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อที่จะเลิกในการปลูกฝังซึ่งไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะฮะในประเทศต่างๆเนี่ย นะอย่างประเทศอังกฤษ ก็มีการปลูกฝังให้มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในประเทศเขาเหมือนกันนะในจีนก็มีการปลูกฝังให้เด็ก ฝึก ก็เรียกยุวชนฝึกยุวชนเหมือนกันนะสิ่งเหล่านี้เป็นกลยุทธ์ทางการเมือง นะครับที่ใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่ก็พยายามมีคนลบล้างที่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นแดงทั้งแผ่นดินให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอ้าง democracy อ้างประชาธิปไตยแต่สุดท้ายต้องการเป็นคอมมิวนิสต์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ผมยังคงอยู่นอกสถานที่เดินทางอยู่นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันนะฮะเรื่องของการแต่งชุดลูกเสือไม่มีเครื่องมือพร้อม นะครับฝ่ายค้านก็ออกมาโวยวายนะฮะกระทรวงมหาดไทย นะฮะก็บอกว่า ให้ ที่ไหนจังหวัดไหนนะเครื่องแบบไม่มีก็ให้ติดต่อผู้ว่าราชการจังหวัด ก้าวไกลก็โวยวายให้เลิกใส่ชุดลูกเสือตกลงมันเป็นยังไงแน่ทำไมต้องมีการยกเลิก ใส่ชุดลูกเสือและความจริงมันเป็นอย่างไร
เป็นคำสั่งก็ต้องทำอ่ะไม่มีอะไรครับก็คือถ้าจะทำก็อยากให้เป็นภาระประชาชน เราเป็นภาระให้แต่ว่าถ้าเกิดให้เราหาก็ช่วยให้งบมาด้วยครับก็ประมาณนั้นนะผมก็เพิ่งไปตัดมาเนี่ย ชุดลูกเสือ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพราะเราก็ไปงานชุมนุมลูกเสือเหมือนกันครับ
เบื้องต้นนะคะทางกทมมี support ในเรื่องของชุด
เข้าใจว่าเรามีชุดฟรีอยู่แล้วไงก็ตามความต้องการแต่เดี๋ยวขอเรื่องชุดลูกเสือยังไม่มีรายละเอียดนะว่าแต่มันน่าจะแพงกว่าชุดปกติใช่ไหมมันมีผู้มีอะไรเยอะแยะ ครับเดี๋ยวดูว่ามันจะมีรูปแบบไงที่มันง่ายขึ้นไหม เพราะจริงๆแล้วมันชุดมันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันคืออยู่ที่การฝึกวินัยหรือว่าแนวคิดมากกว่า ฉะนั้นองค์ประกอบถ้าเกิดมันแพงก็อาจจะไม่จำเป็นนะผมว่าเอาไปทำอะไรที่มีประโยชน์หรือเปล่าก็เดี๋ยวดูครับว่ามันจะปรับรูปแบบยังไงได้ให้มันง่ายขึ้นไหมหรือมันต้องเป็นแบบนี้ก็คือต้องเป็นคำสั่งมาถ้าเกิดต้องทำแบบนี้เราก็ต้องทำตามว่าเป็นนโยบายมาเดี๋ยวส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายก็คงต้องดูงบมาแล้วก็ อย่างที่บอกถ้าเป็นคำสั่งก็น่าจะมีงบประมาณมาให้เราด้วยนะจะได้ครบถ้วนกันครับ
แสดงว่าเป็นการโยนภาระให้ทางกทมไหมครับ
ไม่หรอกก็คือเราเป็นหน้าที่ทำอยู่แล้วผมว่ากระทรวงเขาสั่งมาเราก็ต้องทำเพราะว่า จะให้กระทรวงจัดก็ไม่ได้หรอกเพราะกระทรวงเขาไม่ได้สัมผัสกับเด็กใช่ไหมเราเป็นเจ้าของโรงเรียนเราเป็นผู้ดูแลโรงเรียนเพราะฉะนั้นตามรายก็คือเราต้องไปดูแลนะแต่ถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรคงต้องแจ้งไป
เพราะว่าถ้ามีงบไม่เพียงพอก็สามารถย้อนกลับบอกไปที่ทางปลัดของกระทรวงได้เลย
นะ ต้องบอกไงผมว่า เราก็พูดความจริงไงว่าท่านสั่งมานะแต่ว่างบเราไม่มีท่านก็ช่วยส่งมาด้วยอะไรเงี้ยผมว่าก็พูดด้วยความจริงไงถ้าเกิดความจำเป็นแต่ผมว่าก็เห็นด้วยนะที่ว่าอย่าให้เป็นภาระกับเด็กกับผู้ปกครองเลยแล้วผมว่าจริงแล้วไม่เฉพาะเด็กยากจนด้วยแหละเด็กทุกคนอ่ะถ้าเกิดจะอยากจะเขาแต่งชุดลูกเสือ เรามีค่าใช้จ่ายเนี่ยผมก็ต้องดูแลทุกคนอ่ะไม่ใช่เลือกดูแลเพราะปัจจุบันชุดฟรีเราก็ดูแลทุกคนอาหารฟรีก็ดูแลทุกคนอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะดูแลเฉพาะคนที่พ่อแม่ลำบากอ่ะถ้าเป็นข้อกำหนดที่มีผลต่อ การเรียนการที่ถ้าเกิดกระทรวงมหาดไทยเห็นว่าเรื่องนี้จำเป็น เด็กทุกคนต้องใส่ชุดลูกเสือก็ควรจะดูแลเด็กทุกคนเท่าเทียมกัน
ประเภทลูกเสือสามัญได้แก่กองลูกเสือโรงเรียนสุเหร่าใหม่สำนักงานเขตสวนหลวง
ข้างหลังเลยค่ะอ้อมหลังเลยค่ะ
สุเหร่าใหม่ครับสุเหร่าใหม่ ขึ้นหรือยังครับ
อาจารย์ไม่มั่นใจเหรอคะ
ประเภทลูกเสือ
ในเชิงปรากฏการณ์นะฮะ ก็ชัชชาติก็เคลื่อนไหวในการพูดเรื่องนี้ต่อมาอมรรัตน์ก็จี้มหาดไทยยกเลิกคำสั่งผู้ว่าราชการจังหวัด หาชุด ลูกเสือชี้ไม่เข้าท่า ไม่จัดงบให้ จนต้องขอเอกชนสนับสนุนนะครับอมรรัตน์ก็เป็นสสบัญชีรายชื่อของก้าวไกลกรณี นางตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับอนุโลมให้ใช้เครื่องแบบลูกเสือเนตรนารี เหมาะ เฉพาะผ้าผูกคอได้สำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ปกครองแต่ต่อมา คณะกรรมการลูกเสือแห่งชาติที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน มีรองประธานคือปลัดกระทรวงสาธารณสุขและนะฮะปลัดกระทรวงมหาดไทยออกคำสั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดจัดหาเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารีให้กับนักเรียน นะครับจนเกิดเหตุท้วงติงเหตุใดกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงศึกษาธิการต้อง แนะนำขัดแย้งกันนะอมรรัตน์ก็รู้สึกหนักใจที่มีข้ออ้างว่าเป็นเครื่องแบบพระราชทานแต่หลังจากที่มีข่าวออกมาก็มีการชี้แจงจากปลัดกระทรวงมหาดไทยว่าคำสั่งที่ได้ออกมานั้นไม่ได้ขัดแย้งต่อ นะครับนโยบายอนุโลมของกระทรวงศึกษาธิการเพราะไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการ นะครับสรุปว่าทางราชการไม่ได้มีงบให้ ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ทุกจังหวัดต้องจัดหาสนับสนุนช่วยเหลือโดยให้ไปทำการระดมทุนจากภาคเอกชน ทางประชาสังคมผู้นำศาสนา ช่วยการจัดหาเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารี ให้กับนักเรียนนั้นนะครับคิดว่าเป็นการซ้ำเติมภาคประชาชนที่ต้องมาแบกรับภาระ ถ้าทางรัฐบาลไม่มีงบประมาณก็ไม่ควร นะครับจะให้เป็นภาระของภาคเอกชนต้องอยู่ในสภาวะย่ำแย่ ทุกหัวระแหงทั่วประเทศอยากให้ทั้งสธ.และมท.นะฮะ ทั้งมหาดไทยและศึกษาธิการนะฮะทำงานประสานการยกเลิกคำสั่งนี้เสียเพราะ ไม่เข้าท่าไม่สมควรอมรรัตน์สสฝั่งก้าวไกลก็พูดแบบนั้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะมาอธิบายให้หุ้นส่วนทราบนะเรื่องของลูกเสือไทยเนี่ยมันมาจากไหน นะครับเริ่มต้นจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งพระชนมายุได้13พรรษา นะครับได้เสด็จไปศึกษา ที่ประเทศอังกฤษในประเทศฝั่งสหภาพยุโรประหว่างที่ทรงศึกษานั้นได้ทรงทราบเรื่องการสู้รบเพื่อรักษาเมืองมาฟิคิงส์นะครับและของลอร์ดเบเดน โลเอลฟนะครับได้จะตั้งกองทหารเด็กเพื่อทำการสอดแนมในแนวรบ นะครับกับพวกบัวจนประสบความสำเร็จและตั้งเป็นกองลูกเสือครั้งแรกของโลกที่ประเทศอังกฤษ นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2450 เมื่อพระองค์เสด็จนิวัตสู่ประเทศไทยก็ได้ทรงจัดตั้งกองเสือป่า ขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2454 นะครับมีเป้าหมายเพื่อฝึกหัดให้ข้าราชการและพลเรือนได้มีความรู้เรื่องของวิชาทหาร เพื่อเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติรู้จักระเบียบวินัยมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ต่อมาจากนั้นอีก2เดือนก็ได้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยขึ้นเมื่อวันที่1กรกฎาคม 2454 ด้วยทรง พระราชทานปรารถนาว่าเพื่อฝึกให้ผู้ใหญ่เป็นเสือป่าเพื่อเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมือง นะครับเห็นควรที่จะมีการฝึกเด็กชายปฐมวัยที่มีความรู้เรื่องเสือป่าด้วย เมื่อเติบโตขึ้นมาจะรู้จักหน้าที่นะครับและ ประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง นะครับจากนั้นก็ทรงตั้งกองลูกเสือแห่งแรก ที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวงหรือโรงเรียนวชิราวุธในปัจจุบันและจะตั้งกองลูกเสือตามโรงเรียนต่างๆ ให้กำหนดข้อบังคับ นะครับ ลักษณะการปกครองลูกเสือขึ้นรวมทั้งพระราชทานคำขวัญให้ลูกเสือว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ ผู้ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นลูกเสือคนแรกคือนายชัดบุญนาค ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานบรรณาศักดิ์เป็นนายลิขิตสารสนอง ปี 2463 ได้จัดรูปแบบคณะลูกเสือไทยจำนวน 4 คน ไปร่วมงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งแรกนะครับที่จัดขึ้นณอาคารโอลิมเปียนนะครับกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษปี 2465 คณะลูกเสือไทยได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกของสมัชชาลูกเสือโลก ซึ่งขณะนั้นมีการจัดตั้งสมัชชาลูกเสือโลกขึ้นมา และต่อมาปี 2467 ได้จัดส่งลูกเสือคณะของไทยจำนวน 10 คน ไปร่วมชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ 2 ณ ประเทศเดนมาร์กปี 2468 พระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อ 24 พฤศจิกายน 2468 นะครับแล้วก็มีการจัดกิจกรรมลูกเสือมาเรื่อยจนถึงปัจจุบันนะจนกระทั่ง วันที่ 1 พฤษภาคม 2456 จัดตั้งกองลูกเสือป่าเพื่อให้ข้าราชการฝึกฝนตนเองมีหน้าที่นี่คือภารกิจ นะฮะแล้วก็สาเหตุหลักๆเป็นการจัดตั้งนะฮะกองลูกเสือขึ้นมา กองลูกเสือมีบทบาทอย่างไรผมก็เป็นลูกเสือนะตั้งแต่ลูกเสือสำรองเป็นลูกเสือสามัญ นะฮะมาตั้งแต่เด็กเนี่ย ทำให้เรามีอะไรมีระเบียบวินัยนะครับมีปัญหาเรื่องเสื้อผ้าไหมรุ่นผมก็มีกันบ้างนะ มีกันบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ ครูอาจารย์ก็อนุโลมนะครับ เด็กเวลาใส่ชุดลูกเสือแล้วมีความอะไรภาคภูมิใจนะฮะโดยเฉพาะเป็นลูกเสือสำรองนี่ก็อยากจะเป็นลูกเสือสามัญมีป้ายโน่นนี่นั่นต้องไปสอบอะไรประมาณนี้ฮะแต่ทำไมอ่ะกลุ่มที่ต่อต้านสถาบันกลุ่มที่ต่อต้านชาตินะครับไม่ชอบลูกเสือ สาเหตุหลักๆฮะเพราะว่าลูกเสือเนี่ยมันก็เหมือนกับ การปลูกฝังทางความคิด ให้เด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ย นะฮะรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ฝึกเรื่องของระเบียบวินัย นะครับซึ่งในสมัยก่อนในการต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นะครับกองลูกเสือมีความจำเป็นอย่างมากในสมัยการปราบปรามอั้งยี่ซ่องโจรในสมัยก่อนนะฮะก็มีการนำบรรดาอั้งยี่นักเลงนะฮะทั้งหลายเนี่ย ไปทำการฝึกนะฮะ กองลูกเสือให้มาปฏิญาณตนจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาก่อนในอดีตจนถึงปัจจุบันนะ ในยุคนี้นะฮะก็มาอ้างเรื่องเสื้อผ้าไม่พอใส่พอไม่พอใส่ขึ้นมา กระทรวงศึกษาก็อนุโลม นะครับในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดบอกไม่มีเงินที่ไปขอเอกชนมา จริงๆแล้วสาเหตุหลักๆไม่ได้มีอะไรที่มันเคร่งเครียดมากมายคนไม่มีพอโรงเรียนก็มีงบประมาณ ที่จะจัดซื้อให้เป็นงบประมาณของโรงเรียนเองหนึ่งนะสองงบประมาณของสมาคม โรงเรียนต่างๆสามก็มีของในส่วนของจังหวัด สี่ในส่วนของอำเภอก็ยังมีเลย นะฮะเรื่องเหล่านี้มาเป็นประเด็นเพราะว่าอะไรมาเป็นประเด็นเพราะฝ่ายต่อต้านนะฮะเพราะว่าการ ฝึกลูกเสือเนี่ยเป็นการปลูกฝังทางความคิด ให้รักต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แหละนี่คือเป็นปัจจัยสำคัญกลุ่มขบวนการล้มเจ้าก็เลยไม่ชอบเรื่องมีแค่นี้ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไหมไม่ได้เรื่องใหญ่ แต่สิ่งที่เราได้เห็นอะไรได้เห็นพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองการกระทำของพรรคการเมือง นะครับที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ได้เห็นเจตนาที่ชัดเจนมากขึ้นนะฮะซึ่งการกระทำของคนเหล่านี้ก็ผิดแผกไม่มากหรอกนะครับและโดยส่วนใหญ่ นักเรียนก็มีชุด ลูกเสือกัน เกือบทุกคนนะแต่มีไม่กี่คนเท่านั้นแต่เอาประเด็นไม่กี่คนมาเป็นประเด็นในเชิงการต่อต้านให้เลิกซะให้ทำได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อที่จะเลิกในการปลูกฝังซึ่งไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะฮะในประเทศต่างๆเนี่ย นะอย่างประเทศอังกฤษ ก็มีการปลูกฝังให้มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในประเทศเขาเหมือนกันนะในจีนก็มีการปลูกฝังให้เด็ก ฝึก ก็เรียกยุวชนฝึกยุวชนเหมือนกันนะสิ่งเหล่านี้เป็นกลยุทธ์ทางการเมือง นะครับที่ใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่ก็พยายามมีคนลบล้างที่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นแดงทั้งแผ่นดินให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอ้างเดโมคราซีอ้างประชาธิปไตยแต่สุดท้ายต้องการเป็นคอมมิวนิสต์นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยั่งยืนเช่นรักคู่รัก แม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยังยืนเช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจคมคืนขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย <laughs>